อ่าตอนนี้เรามาถึงน้ำตกสะปันแล้วนะครับผม เรามาก็ สายแล้วนะครับหมอกก็ขึ้นข้างบนแล้วครับต้นหมอกก็ลอยขึ้นข้างบนแล้วครับ นี่ครับขึ้นข้างบนไปแล้ว เหนื่อยอีกแล้วใช่ไหม ไปเลย เหนื่อยก็ไปอุตส่าห์มาแล้ว นี่ครับเราก็จะลงไปที่น้ำตก ครับนี่ หน่วยกระต่ายลงไปแล้ว จับไม้ด้วยจับรากไม้ด้วย นี่ครับหน่วยกระต่ายลงไปก่อนแล้ว <laughs> นี่ครับ ลงไปแล้วอ่ะค่อนข้างชันนะ เราไม้ไม่ค่อยแข็งแรงอีก ไม่เป็นไรลงไปเลย อยากได้บรรยากาศที่สวยๆนะครับ นี่ครับหมอกด้านบนนะครับก็เลยหัวเราไปแล้วนะครับ ก็อยู่ จุดชมวิว ก็จะเห็นนะครับเป็นทะเลหมอกนะครับ นี่ครับหมอกนี้ โอ้โห น้ำตกสวยนะเนี่ย สวยสวยสวย
น้ำตกสวยใช่ไหม
ใช่คนไม่สวยเฮ้ยไม่ใช่สวยอยู่ น้ำตกสะปันนะครับผมหรือว่าหนาวสะบั้นนะครับ
เย็นมาก
เย็นมาก เย็นสะบั้นเลยใช่ไหม
เลย
สะบั้นเลย น้ำตกสะปันนะครับ น้ำตกสะปันหรือว่าสะบั้นนะครับผม ขาขึ้นนะครับก็จะขึ้นก็คิดหนักเหมือนกันนะครับขึ้นไปเลย ห้ามหล่นลงมานะ ปีนขึ้นไปเออ ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปเลย ห้ามหล่นนะกิ้งคุณลุนคุณลุนลงมาตายเลยนะนี่ จับให้มั่น
ค่ะ เราจะขึ้นไปชั้นที่สองต่อนะคะ ไปดูกัน
มีสะพาน ให้เดินข้ามนะครับ นี่นะครับเราก็มาชั้นที่หนึ่งแล้วนะครับก็ เดินขึ้นมาอีกครับถือว่าสำรวจธรรมชาติไปแล้วกันนะครับ ก็จะเดินไปอีก หลังจากข้ามสะพานมานะครับแล้วก็ จะมีบันไดขึ้นข้างบนอีกนะครับ
เหมือนกันเพราะไม่ได้ถามน้องที่นี่
ดู เห็นน้องๆบอกว่า มีสามชั้นนะครับก็ เราได้ถึงชั้นแล้วนะครับ ชั้นต่อไป ขึ้นทางก็จะเป็นอย่างนี้ครับ จะลองดู โอเคเรามาเที่ยวน้ำตกเราไม่ต้องหาน้ำกินหรอก ใช่ ปีนเขาขึ้นไปหาหมอก <sighs> เป็นยังไง ไปกันเลย เหนื่อยนะครับ รู้สึกว่าใกล้จะทันหมอกแล้ว นี่ครับคนด้านล่างได้ถอดเสื้อกันหนาวแล้วครับ ถอดเสื้อกันแล้ว นะครับตอนนี้เรามาทันหมอกแล้วเนาะ ตามหมอกมาทันแล้ว นี่ครับหมอก
นี่อะไรเห็ดเหรอ
น้ำตกสะปันนะครับสปันก็หนาวสะบั้นนะครับก็ประมาณนั้น ครับแล้วก็เดินลงอีกแล้วก็ขึ้นอีกนะครับ จะเดินลงตรงนี้ แล้วก็ขึ้นอีก เฮ้ยถอนหายใจก่อน ค่อยลุย อันนี้เป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับของน้ำตกสะปันนะครับ นี่ครับหมอกนะครับหมอกอยู่นี่ น้ำตกสะปัน จังหวัดน่านนะครับผม น้ำตกสะปันครับ ตกสะปัน นี่นะครับเราก็อยู่ท่ามกลางน้ำตกนะครับ น้ำตกแล้วครับแล้วก็ สายหมอกนะครับ นี่นะครับ ถ้ามาเช้ากว่านี้ก็จะได้บรรยากาศที่ดีนะครับก็จะเป็นหมอกที่ หนากว่านี้นะครับอันนี้เราก็มา หลังสองโมงเช้าแล้วนะครับ อันนี้ชั้นที่สองนะครับของน้ำตกสะปันนะครับเราจะขึ้นไปอีกชั้นที่สามนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เราก็เริ่มเหนื่อยแล้วแหละ อ่านะครับตอนนี้เราจะขึ้นไปชั้นที่สามนะครับชั้นที่สามเห็นแวบๆนะครับเพื่อนๆนี่ชั้นที่สามค่อนข้างสูงนะครับสวย คุ้มค่านะครับ แหมใครไม่มานะครับก็เสียใจด้วยนะครับ ชั้นแรกก็ ไม่ใหญ่นะครับชั้นที่สองก็ใหญ่ขึ้นมาอีก นี่ชั้นที่สามนะครับ ชั้นที่สามนี้ สุดยอดนะครับสวยงาม นี่นะครับ โอ้โห อันนี้เป็นชั้นที่สามนะครับ นี่ครับ อันนี้บรรยากาศของชั้นที่สามนะครับ ก็จะมีก้อนหินใหญ่นะครับแล้วก็มี เครือเถาวัลย์นะครับที่ใหญ่ของทาซานนะครับที่มาทำไว้นะครับ นี่ชั้นที่สามนะครับก็ สูงนะครับ สวยงามนะครับ ก็จะมีแอ่งน้ำขนาดใหญ่นะครับ ก็สามารถเล่นน้ำได้นะครับแต่ก็ระวังด้วย นะครับ ก็ระวังจมน้ำนะครับก็จะมีป้ายบอกนะครับ ระวังเด็กจมน้ำตายนะครับ นี่ครับก็เป็นแอ่งน้ำก็สามารถเล่นได้นะครับ อันนี้ก็เป็นชั้นที่สามนะครับ นี่ครับก็สวยงามมากนะครับใครมาไม่ถึงชั้นที่สามก็เสียใจด้วยนะครับผม ถ้ามาแล้วก็ต้องมาให้ถึงที่สุดนะครับมาให้สุดนะครับ แล้วก็ สิ่งที่อยู่ปลายทางของเราก็จะสวยที่สุด เหมือนกันนะครับผม มาได้นะครับ น้ำตกสะปันนะครับผมที่จังหวัดน่านนะครับอุทยานแห่งชาติขุนน่านนะครับผม ถ้ามาเช้าๆนะครับหมอกก็จะเต็มเลยนะครับอันนี้หมอกก็เลยหัวเราไปแล้วนะครับแต่ก็ยังมีอยู่นะครับนี่หมอกอยู่ข้างบน เลยหัวเราขึ้นไปแล้ว มาได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ